สวัสดีค่ะ พบกับหญิงแย้อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของผิวสวยนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครๆก็สามารถจะมีผิวที่สวยได้ เพราะว่าผิวที่สวยก็คือผิวที่มีความอิ่มน้ำชุ่มชื้น แล้วก็ไม่แห้งแตกนั่นเองหุยแต่สาวๆหลายคนประสบปัญหาอย่างนี้ค่ะ ผิวหมองคล้ำไม่สดใสแล้วก็ผิวแห้ง ทั้งๆที่เราเนี่ยประโคมครีมไปตั้งเยอะนะคะ พอกมันเข้าไปค่ะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ คอลลาเจนที่อยู่ในชั้นผิวหนังของเราเนี่ยก็จะลดลงลดลงนะคะ แล้วการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรโอ้มันเป็นเรื่องเศร้าจริงๆเลย โดยเฉพาะนะคะวันไหนที่เราเครียดหนักทำงานเยอะนอนน้อยโอ้โหต้องบอกเลยว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำแล้วก็ไม่เปล่งปลั่งต่อให้เราใช้ครีมใช้อะไรมหัศจรรย์มาช่วยเหลือก็ตามค่ะ นอกจากการที่เราดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ออกกำลังกายแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การที่เรารับประทานพวกอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะถ้าเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ ต้องยกให้นางเลยค่ะ คอลลาเจน ทำไมต้องเป็นคอลลาเจนด้วยล่ะคะหูแล้วตอนนี้นะคะ ในท้องตลาดก็มีแบบชงแบบน้ำแบบเม็ดแบบเคี้ยวอุ้ยเยอะมากเลย วันนี้หญิงแย้ก็เลยจะมาแนะนำคอลลาเจนที่เป็นสุดยอดของคอลลาเจนที่แย้ประทับใจที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติ วิธีการกิน คุณภาพความเชื่อมั่น แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ว่ามัน the best แค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า คอลลาเจนนางนี้มีชื่อว่า Suntory Milcola ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยต้องบอกเลยนะคะว่า Suntory Milcola เนี่ยเขาได้รับการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานจากบริษัท Suntory ที่มียอดขายอาหารเสริมเป็นอันดับหนึ่ง หลายคนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเห็นโลโก้ของบริษัทนี้บนอาหารเสริมหลายๆกล่องอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะสำหรับ Suntory Milcola นะคะ ยอดขายทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนกล่อง โอ้ my god สุดยอดไปเลยและนอกจากนี้นะคะ บริษัท Suntory เนี่ยเขายังมีสถาบันวิจัยและพัฒนาเป็นของตัวเองอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเขาก็จะสามารถที่จะผลิตอาหารเสริมดีๆมาให้กับผู้บริโภคได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ทำให้หญิงแย้แล้วก็ทุกคนนะคะได้มั่นใจในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานอย่างแท้จริงค่ะ แล้วหญิงแย้นะคะก็ได้ทำการทดลองค่ะ โดยการบำรุงผิวตามปกตินอนพักผ่อนตามปกติทุกอย่างปกติหมดเลยนะคะ แต่รับประทานเจ้า Suntory Milcola เข้าไปนะคะ เป็นเวลา สิบสี่ วัน ถ้ารวมวันนี้ด้วยก็เป็น สิบห้า วันนะคะ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันฉ่ำ มันเด้ง แล้วมันก็รู้สึกอิ่มน้ำมากขึ้น แต่งหน้าติด โอ้ยอารมณ์ดีดี ทีนี้นะคะเรามาดูคุณประโยชน์ของเจ้า Suntory Milcola กันดีกว่านะคะว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้างที่ทำให้เขาทำให้หญิงแย้เนี่ยรู้สึกเปลี่ยนไปมากขนาดนี้นะคะส่วนผสมอย่างแรกเลยก็คือมีคอลลาเจนเปปไทด์ถึง ห้าพัน มิลลิกรัม และต้องบอกเลยนะคะว่าโมเลกุลของคอลลาเจนเปปไทด์เขาจิ๋วมากนะคะแค่หนึ่งในหกสิบของคอลลาเจนทั่วไปเลยค่ะทำให้ร่างกายของเรานะคะสามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพเลย ห้าพัน มิลลิกรัมนี่เพียงพอต่อความต้องการหรอต้องบอกก่อนเลยนะคะถึงจะมากกว่านี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าร่างกายไม่สามารถจะดูดซึมเอาไปใช้ได้นะคะก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลยนะคะถัดมานะคะก็เป็นวิตามินซีนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยชูโรงให้ผิวพรรณของเรานั้นสวยแล้วก็งดงามอย่างยิ่งยวดนะคะและที่สำคัญค่ะวิตามินซีเนี่ยก็เป็นปัจจัยในการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวพรรณและร่างกายของเราด้วยนะคะและในหนึ่งซองของเจ้า Suntory Milcola นะคะมีวิตามินซีเทียบเท่ากับมะนาวถึงสองลูกครึ่งเลยโอ้โหเยอะจริงๆเลยอ่ะส่วนผสมถัดมานะคะก็คือแคลเซียมนั่นเองหลายคนเข้าใจว่าแคลเซียมเนี่ยดีต่อกระดูกของเราเท่านั้นแต่ไม่เท่านั้นนะจ๊ะเพราะว่าเขาดีต่อผิวพรรณของเราด้วยเนื่องจากว่าแคลเซียมเนี่ยจะช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นก็เลยส่งผลให้ผิวของเรานั้นสวยนั่นเองค่ะและต้องบอกเลยนะคะว่า Suntory Milcola หนึ่งซองนะคะให้แคลเซียมเท่ากับนมถึงหนึ่งแก้วเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยกลัวอ้วนต้องบอกกันเลยนะคะว่า Suntory Milcola นะคะให้พลังงานเพียง ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่จิ๊บจิ๊บแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะและที่สำคัญค่ะก็ปราศจากคอเลสเตอรอลและก็น้ำตาลอีกด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการกินกันดีกว่าว่าเอ๊ะเราจะรับประทานเขายังไงดีนะ มีคนถามว่าอุ๊ยขี้เกียจชงกรอกใส่ปากเลยได้ไหมเออต้องบอกว่าโมเลกุลเขาขนาดจิ๋วอย่างที่แย้บอกจริงๆนะคะหนึ่งในหกสิบของคอลลาเจนเปปไทด์อื่นๆนะคะก็เลยแนะนำว่าถ้าจะรับประทานแบบเป็นผงอย่างนี้สำลักแน่นอนค่ะเอางี้ดีกว่า ใครที่ไม่คิดอะไรกับเรื่องรสชาตินะคะจริงๆก็สามารถที่จะใส่น้ำร้อนหรือใส่น้ำเปล่าแล้วก็ชงแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าสูตรที่แย้ชอบที่สุดค่ะก็คือการนำ Suntory Milcola เนี่ยใส่ลงไปในนมเปรี้ยวอร่อยมากจริงๆต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นนมเปรี้ยวแบบเย็นนะคะอร่อยอะอร่อยจริงๆตอนกินครั้งแรกแบบช็อก cinema มากหูอร่อย แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาเขย่ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่เท่านี้นะคะเราก็จะได้เป็นสูตรที่หญิงแย้ชอบมากเลยนะคะก็คือเป็น นมเปรี้ยวนะคะแล้วก็ใส่ Suntory Milcola เข้าไปค่ะก็คือจะช่วยเพิ่มคอลลาเจนเปปไทด์แคลเซียมวิตามินซีด้วยค่ะ อืมอร่อยมาก คือรสชาติของเจ้า Suntory Milcola เนี่ย คือเขาจะเป็น กลิ่นนมอ่อนๆนะคะ แล้วแบบกำลังดีกลมกล่อม คือเอาง่ายๆว่าผสมกับอะไรก็อร่อยนะคะสำหรับสาวๆที่ขี้ลืมนะคะ เชื่อว่าจะต้องแบบว่าดื่มกาแฟหรือดื่มน้ำช็อกโกแลตร้อนตอนเช้านะคะ นี่ก็อยากจะแนะนำเลยค่ะ เป็นวิธีการแก้ลืมให้กับสาวๆหลายๆท่านนะคะ และนี่ก็คือทริคในการกินของดิฉันนะคะ ก็คือดื่มกับเจ้ากาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตร้อนยามเช้านั่นเองค่ะ เห็นไหม แล้วผงเขาก็จะจมไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ดีมากเลยค่ะ คือคนแล้วละลายไวแล้วก็ไม่เป็นก้อนด้วยนะคะ หืม แถมยังเพิ่มความอร่อยให้กับเครื่องดื่มโปรดของเราอีกด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่ Suntory Milcola เข้าไปเนี่ยเขาก็จะทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยเข้มข้นขึ้นมานิดนึงด้วย แล้วก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของนมอีกด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับสาวคนไหนหรือหนุ่มก็ได้ค่ะ ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าผิวของเรามีปัญหา ไม่ยืดหยุ่น ไม่ฉ่ำน้ำไม่อิ่มน้ำไม่ชุ่มชื้นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ลองหันมาดูแลตัวเองจากภายในดูค่ะ โอ้ยมีสาวๆอยากได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ต้องบอกกันเลยว่าต้องบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ pre-order ก็ได้ฝากเพื่อนหิ้วก็ได้ค่ะโอ้ ล้อเล่นนะคะ ตอนนี้ค่ะมีข่าวดีสำหรับสาวๆชาวไทยเลยนะคะ เพราะว่า Suntory Milcola เนี่ยเขามีขายในประเทศไทยแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ก็คือมีออนไลน์เท่านั้นค่ะ หรือว่าโทรสั่งเอาก็ได้นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนเพจของหญิงแย้นะคะ สั่งตอนนี้ที่เว็บไซต์นี่ รับเพิ่มอีก สาม ซองไปเลยค่ะ ทานได้อีก สาม วันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทานทุกวันวันละซอง แล้วผิวก็จะเด้งฉ่ำชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ และยังมี call center คอยให้ความรู้ด้วยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สาม เก้า แปด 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 โทรได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ยกเว้นวันหยุดราชการนะคะแต่อย่าลืมนะคะสาวๆว่าปัจจัยที่จะทำให้เราเนี่ยมีผิวสวยได้ไม่ใช่แค่การดื่มคอลลาเจนเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือเราเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะ รวมไปถึงการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ออกกำลังกายและบำรุงผิวทั่วไปอีกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าหญิงแย้ก็มีเคล็ดลับดีๆในเรื่องของการสวยจากภายในมาฝากแต่เพียงเท่านี้แหละค่ะบ๊ายบายโอเคปะ